ชมกระบวนเรือลากจูงกันนะคะท่านผู้ชม ทีมงานเห็นมาแตะไกลเลยแสงเทียนลากจูงค่ะ โอ้เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว ดูดิหัวเรือลากจูงก็มากี่ลำนะคะสำหรับแสงเทียนลากจูง ตุ้มเห็นสี่นะ ท่านผู้ชมเห็นกี่ลำ เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วโอ้โหลำนู้นเจอลูกประทะน้ำเซไปนิดหน่อยลำฝั่งฝานะคะ ลำฝั่งฝานี่ส่วนใหญ่ก็จะเจอน้ำเจ้าพระยา กระแทกให้ ตีหัวเรือลากจูงกันท่านผู้ชมนี่เสาแพบังหนึ่งลำนะคะ โอ้เล่งกันแล้วเข้ากันสวยๆอ่า โอ้โห สวยงามสวยงาม น้ำกระจายมาเลยน้ำบานเลยท่านผู้ชม แกว่งดังเอียงนะคะ ตีหัวเรือลากจูง ดึงเรือสินค้าหนักเข้าสามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรือขนาบข้างนะคะที่เห็นไกลๆ อ่าโยมาฝั่งหน้าแพกันแล้วท่านผู้ชมเรือโป๊ะจะเลี้ยวไหมจะเลี้ยวได้อย่างใจไหมดูเรือโป๊ะด้วยนะคะ อ่าเรือโป๊ะไม่เลี้ยวมาแล้วมาแล้ว โยมาทางฝั่งแพเรือโป๊ะไม่ได้เลี้ยวอย่างใจนะคะ มากันแล้วโอ้ เรือละเลาะหน้าแพแบบนี้พี่ๆชาวเรือเขาบอกมาบอกให้ ท่านผู้ชมที่มาชมเรือให้ระวังนิดนึงที่กลัวเชือกมันขาด แสงเทียนนัมเบอร์สิบเก้านะคะคุณภรรยาโบกไม้โบกมือให้ตุ้มขอบคุณมิตรภาพแห่งสายน้ำค่ะโอ้ถอดท่อไอเสียกันหมดเลย เรือด้านลอดใต้สะพานท่อไอเสียยังต้องถอดลงอ่ะ เทอร์โบนุ่มๆ ฝีมือฝีมือ สี่หัวเรือลากจูงนะคะดึงเรือโป๊ะสินค้าหนักสามลำ ขนาบข้างต้องเห็นหลังคาหนึ่งลำนะขนาบข้างเอฟันกุยกุย ขนาบข้างหนึ่งลำนะคะ เรือตรงท้ายวิ่งลี่มาเลย มาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือกันได้นะคะ ที่หน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำหลากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่หนักหน่วง กระแสน้ำแรงมาก แล้วก็น้ำก็ขึ้นสูงนะคะ หยุดการเดินเรือเอาเรือสินค้าเข้าสามแยกน้ำวนถึงสามรอบนะคะ ปีนี้ เหวี่ยงไปทางโน้นภาพจะย้อนแสงนิดนึง สี่หัวเรือลากจูงค่ะ ดึงสามเรือโป๊ะ หนึ่งเรือขนาบข้างหนึ่งเรือตรงท้ายนะคะ ไปเร็วนะคะท่านผู้ชม เรือวิ่งเร็วนะคะ ตุ้มเคยตามแล้ว <laughs> เดินตามไม่ทันต้องวิ่งตาม เรือวิ่งเร็วมาก อ่า ดูชมหน้าเรือขนาบข้างนิดนึง แสงเทียนนัมเบอร์สิบแปดค่ะ เรือขนาบข้าง เรือตรงท้ายนะคะ แสงเทียนน่าจะเป็นนัมเบอร์สิบสี่ โอ้ เขาดึงอยู่นะคะท่านผู้ชม เขาดึงใช้เชือกสั้นช่วยดึง โอ้โห โตโบ เทอร์โบ หวานเจี๊ยบ น้ำไปเป็นคลื่นอย่างกับทะเล โอ้ ด้านหน้าก็ปลดเชือกท่านผู้ชม เมื่อสักครู่นี้สี่หัวเรือลากจูงใช่ไหมปลดเหลือสามนะคะ ปลดเหลือสามนะคะ ไปช่วยกันรับขบวนใหม่ สามหัวเรือลากจูงนะคะ ผ่านสามแยกน้ำวนไปแล้วลดจากสี่หัวเรือลากจูงลดเหลือสามลำนะคะ สามลำวิ่ง ทวนกระแสน้ำแม่น้ำป่าสักไปถึงจุดหมายปลายทางนะคะ เรือที่ปลดเชือกออกนี่จะไปรับขบวนใหม่ ภาพจะย้อนแสงนะ ตุ้มก็ให้ดูแบบควันขมงขมงไว้ก่อน <laughs> โอ้ เป็นกำลังใจให้พี่พี่ชาวเรือกันได้นะคะ โอ้โห วิ่งน้ำบานมาเลย เรือดึงหน้าเมื่อสักครู่เดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวภาพหาย้อนแสงแล้วมาดูนะคะ แสงเทียนนัมเบอร์สิบเก้า ที่คุณภรรยาโบกไม้โบกมือให้ตุ้มเมื่อสักครู่เปิดไฟแวบๆใส่ตุ้มอีก <laughs> มีสปอตไลท์ด้วย อ่า สุดยอด เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม